สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วที่กับทริป ปั่นไปบอกฮักน่าน รักดิน น้ำป่า นาน่าน ในตอนที่หก เป็นตอนสุดท้ายที่เราจะร่ำราจากทุ่งช้าง เชียงกลาง ปัว และแยกย้ายกันกลับบ้านที่น่านครับ
อนุสาวรีย์วีรกรรมพลเรือนทหารตำรวจอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับ
วัดหนองแดงที่เชียงกลาง น่านครับ
วัดภูเก็ต อำเภอปัวจังหวัดน่านครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า อากาศเย็นๆครับ
ร่วมกับท่านพนิชคำตำบลเชียงแวหรือบ้านเชียงแว
มุกแกมุกของแก
แล้วก็ขออนุญาตเชิญ
เราก็มุก
ไปเที่ยวด้วยกันครับทุกท่าน
อนุสาวรีย์วีรกรรมพลเรือนทหารตำรวจอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับ
จุดพักรอ ชมรมจักรยานในพื้นที่เชียงกลางปัวน่าน ที่มาช่วยนำทางให้พวกเราครับ
เนี่ยอันนี้แน่นอนนี่อันเนี้ย เนี่ยไอ ไอตีเข้าป้า เออเนี่ย <laughs> เอาพูดนี่แม็กเข้าป้า
อุปคุตที่วัดหนองแดง อำเภอเชียงกลางครับ
ตำบลเปือ
ตำบล
เปื้อ
เปือ
เปือ
ตำบลเปือ
เปืออำเภอเชียงกลาง
บ้านหนองแดง
วัดหนองแดงตำบลเปือ
ตำบลเปือ
ไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย
อุปคุต
วัดร้องแง ตำบลวรนคร อำเภอปัว จังหวัดน่านครับ
ดอยภูคาครับ ภูสามเส้า นี้วัดร้องแงครับ ศาลหลวงปู่ฤาษีนารอด
ไม่ใช่คอนกรีตนะนะนะ เวลาไปโดนฝนมันชื้น
เพราะว่าไป แล้วท่านนายอำเภอครับ เอาอะไรครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้เลยแล้วเนี่ย
ก่อนขึ้นดอยภูคาเนาะมาพักเอาแรงตรงนี้ก่อนนะ
เจ็ดหนึ่งห้า
นี่นี่จะไปป้านั่นเนี่ย
นี่ป้าน้ำปัวตีบ้านแหลงมนาด
ป้าน้ำปัว
เออเป็นห้องซบปัวสมัยก่อนมันก็ซบว่างซบว่าง
สปัว สปัวบ้านแหลง
ซบปัวอยู่น้ำปัวครับ
เอาผมจะเริ่มเปิดประเด็นก่อนนะ เริ่มเปิดประเด็นก่อนนะเพราะว่าเราจะช้าไม่ได้เราจะปั่นไปเที่ยวเมืองโปเมืองโปครับพวกเราจะเชื่อมทางในอำเภอกับต้นน้ำป่าไม้มาร่วมกันทำเพราะ ผมเองได้ไปคุยกับปลัดกระทรวงอธิบดีมาหมดแล้ว การทำร่วมกัน กติกา
วัดภูเก็ต อำเภอปัวจังหวัดน่านครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า
ก็นี่
อากาศเย็นๆครับ ฮีโร่
พร้อม
อึ๊บ
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
นครไตลื้อเมืองบัว อาทอเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลวงพ่อแสนปัวพุทธเมตตา เป็นตำนานเล่าขานสืบมา สิบสองปันนาแคว้นเดิมเวียงเก่า ย้ายมาแปดภูมิลำเนา ลงลักปักเสาตีวรนครนครา แสนหลวงหานยุทธ แสนหลวงคำมูลปกป้องคำจุนตนตระกูลผู้ฟ้า ร่วมใจเจ้าเมืองเกิดเป็นสัตว์ อา เสาหลักปาลานาฮักสามัคคี พระครูสุทินทราชวรมุนี ตนบุญความดีสองตั้งนี้แลนา ปกป้องคำจุนดุลเพื่อพระศาสนาเป็นสลีห่มฟ้า บัวลาบารมี ฟ้าหลอมเนตรทิพย์ เมตตาปราณี ตันสร้างความดีแก่บ้านแก่เมืองส่งเสริมพาทอ ไทยลือลือเลืองชื่อเสียงรุ่งเรืองเมืองฟ้าธานี
ยิ้มหวานๆเด้อ
ที่คอยรอยเส้นเจนเงา สืบเงา สาขาเว นี อาสินต่อมือลวดลายวิธี ของคุณสตรีสีไตลือเมืองปัว อาสินมัดการต่อสารลายมัดมี ปืนสีดำมีสีแดงขาดที่ตีนสิ้น
โอ้ผ้าแดงตีสิ้น
ลายพางใจเงินยกดอกแบงดินสลับลายมุก
ผ้าส่งเสริม
นามระบิน
อยู่นี่สิในกล้องเรา
ชื่อว่าสิ้นลายปอง
ลูกหันไปทางนู้นก่อน
กำลังหัน
อ่าครบทีม อาจารย์แสดงเข้าไปขยับไปติดรถหน่อย
ที่ลำเขาเรียกว่าลำอะไรเมื่อกี้
ลำอะไรชุด
ลำไทลื้อเจ้า
เพลงวัดอะหยังเจ้า เพลงวัดภูเก็ต
เพลงวัดภูเก็ตเจ้า
เยี่ยมเลยปรบมือ
มือซ้ายแล้วของขวัญออกสามสิบสองขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวกับมือตอนนี้ไปนั่งตันตรงอยู่เย็นมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ผล เออสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะอันตรายต่างหลายอย่ามากำกายราวียังร่างกายของท่าน ตอนนี้ไปหน้าของท่านจงมีความสุขความเจริญ ตอนนี้ไปหน้าของท่านได้ประกอบไปโดยอายุวันนะสุขะพระปริภาณสารสมบัติสุขสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ผลตลอดกาลนานเตอ อายุโทภระโททีโรวนัตโทสุขสัตตามิทาวิสุขังโสอธิกาชติติอายุตตวะพลังวนังสุขันจัปฏิภาณโต ทีกายสวาโหทิยถายตุปปัชติติ เออมือซ้ายขวัญมาเบื้องขวาขวัญอยู่เออตนตัวผู้ค้ามัดมือขวาแล้วสามสิบสองขวัญของท่านมาแล้วก็จงมาช่วยกันดูแลร่างกายของท่าน เออตอนนี้พระนางท่านจงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเออท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกโศกโรคภัยอันใดก็ดีอย่ามากำกายราวีร่างกายของท่านตอนนี้พระนางของท่านจงมีโจกปีโจก
ร่วมกับท่านธนิตคำ กำนัน ตำบลเชียงแรหรือบ้านเชียงแร
มุกแกมุกของแก
แล้วก็
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตำบลริมนะครับเพราะว่า ฟังมาสามสามคืนแล้ว
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ผมก็จะเปลี่ยนนะขอในอำเภอก็จะไม่อนุมัตินะตำบลริมนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
ตำบลริม บ้าน เชียงแรตำบลริม กำนันที่หล่อที่สุดในอำเภอท่าวัง
ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook
อ่าตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นชาสำครับ
YouTube กะลุ่ม ปั่นไปทั่วทีป
อันนี้เป็นกาแฟ
ชัยวัฒน์บุญยิ่ง
จะเป็นไหนกาแฟไม่ค่อยออกลูก
ครับ
ก็ถอนถอนเสร็จปุ๊บวางไว้ เดี๋ยวก็มาสลายอินทรีย์วัตถุลงไปดินเป็นปุ๋ยต่อ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ผมจะไม่เผา
พบกันใหม่ตอนหน้า
ไม่เผาครับ
สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
ไหนได้ไหม โอเค